ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาที่เป็นการสร้างพื้นฐานการเรียนรู้ 4 ด้าน คือ 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำ มีอาชีพ และ 4. เป็นพลเมืองดี กระทรวงศึกษาธิการ โดยการนำของศาสตราจารย์ ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ลินทิพร วรินทร์วัชรโรจน์ และนายเทวัญ ลิปตพัลลภ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา จัดการศึกษาที่ส่งเสริมให้ผู้เรียน เรียนดี มีคุณธรรม และเป็นกำลังหลักในการสร้างสรรค์ และพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคต ด้วยนโยบายที่สำคัญอาทิ เสริมสร้างความรู้เพิ่มเติมวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทย และหน้าที่ความเป็นพลเมือง เพื่อให้นักเรียนและนักศึกษาเป็นพลเมืองดีในวิถีชีวิตประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ลดภาระงานของครู เพื่อให้มีเวลาพัฒนางานและมุ่งสอนลูกศิษย์มากยิ่งขึ้น การเพิ่มสวัสดิการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ปฏิบัติงาน การผลักดันแนวทางแก้ไขปัญหาหนี้สินครู เสริมสวัสดิการครูทั่วประเทศ สำนักงานศึกษาธิการภาค 3 ปฏิบัติภารกิจของกระทรวงศึกษาธิการในระดับพื้นที่ ทำหน้าที่ขับเคลื่อนการศึกษาในระดับภาคและจังหวัด ในพื้นที่ 3 บุรี ประกอบด้วย จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดราชบุรี และจังหวัดสุพรรณบุรี โดยการอำนวยการส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาการศึกษาแบบร่วมมือและบูรณาการ กับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ และหน่วยงานอื่นหรือภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล และกระทรวงศึกษาธิการ โดยการนำของ ดร.วีระ แข็งกสิการ ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ รักษาการในตำแหน่งศึกษาธิการภาค สำนักงานศึกษาธิการภาค 3 และดร.นิยม ไพโสภา รองศึกษาธิการภาค โดยรวมพลังขับเคลื่อนร่วมกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด ได้แก่ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกาญจนบุรี บริหารงานโดย นางปัตมาดวงแก้ว ศึกษาธิการจังหวัดกาญจนบุรี สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี บริหารงานโดย ว่าที่ร้อยตรี ดร.สมชายงามสุขสวัสดิ์ และสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุพรรณบุรี บริหารงานโดย นางสำเนา พงษ์อารี ภาค 3 บุรี ได้ดำเนินการขับเคลื่อนภารกิจที่สำคัญได้แก่ ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาการศึกษาสู่การปฏิบัติระดับภาค สร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ การขับเคลื่อนงานด้านสถานศึกษาพอเพียง และศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา การขับเคลื่อนการพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัย การเสริมสร้างความเข้มแข็งหนึ่งอำเภอหนึ่งสถานศึกษาคุณภาพ ส่งเสริม สนับสนุนนวัตกรรมการศึกษา เพื่อการยกระดับคุณภาพและประสิทธิภาพการจัดการศึกษา Innovation for Thai Education ให้ความสำคัญกับการศึกษาที่มีความต่อเนื่อง เชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐาน กับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาที่หลากหลายตามบริบทของพื้นที่ ผู้เรียนสามารถสะสมหน่วยกิตเครดิตแบงก์และเมื่อสำเร็จการศึกษา มีอาชีพ มีงานทำ ตามความรู้ ความสามารถ ความถนัดของตนเอง และสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน โดยการสนับสนุนความร่วมมือเพื่อแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษา ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา หรือได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ตามศักยภาพ Thailand Zero Dropout รวมทั้งการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนด้านการศึกษา SDG 4 ด้วยความร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพื่อขับเคลื่อนการศึกษาในทุกระดับทุกประเภท เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการเรียนรู้ การพัฒนาให้พร้อมเป็นกำลังคนที่มีคุณภาพ เข้าสู่สังคมคุณภาพในศตวรรษที่ 21